ดีเป็นแต่ได้เป็นผอโดนๆอยู่เจ้า สอบปลัดซะนะ
แล้วกันท่านนายก ตอนนี้ก็เป็นผอดนแล้ว หัวหัวอยู่
เอา เอา มันออกมาให้แล้วก็กิน พอเลย หมดเวลาแล้ว
ตามอัธยาศัย
เปล่าเสียสัน
นิ่งแล้ว
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแน่นอนครับคู่นี้แพ้ตกรอบ
ใช่
ชนะ เป็นที่สี่ของสาย
ถูกต้องครับ
เข้าไปสู่รอบต่อไป
ใช่ครับ นิ่งแล้ว
เพราะว่ามีสายเดียวครับ กลุ่มนี้เอาที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เข้าสู่รอบรองครับส่วนที่ห้าก
ลับบ้าน
กลับบ้านครับ
ลำหนึ่ง
กลับสปป.ลาวแน่นอนเพราะว่าเรือไทยได้เข้าแล้ว
ลำหนึ่งมีโอกาสเข้ารอบอีกลำหนึ่งมีโอกาสเข้าไซเออ นิ่งแล้ว นิ่งนานแล้ว เอาละครึ่งชั่วโมงแล้วถูกต้อง
เทียบฟอร์มเทียบชั้นครับน่าจะได้เปรียบนิดๆในนามเทพสอนไซ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเที่ยวเดียวจบแบบนี้ไม่มีใครอยากตกรอบแน่นอน
ครับ
ประมาทไม่ได้ครับเทพสอนไซ
ใช่ครับ
อะไรที่เป็นความแน่นอนอาจจะไม่แน่นอนก็ได้
ถ้าเป็นความเก่าต้องยกให้เทพสอนชัย ถ้าเป็นความสดต้อง สิงห์ดำรุ่งนาวา ดูสิว่าความสดจะบดความเก่า หรือความเก่าจะสยบความสดได้หรือไม่ลงไปนิ่งแล้ว ออกมาแล้ว
โอ้ยใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแน่นอนใครจะเข้าสู่รอบต่อไปที่แน่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดังไม่ธรรมดาจากบ้านน้ำเยี่ยมเมืองปากซันแฝงตอนนี้กำไรในน้ำสิงห์ดำสิงห์ดำลุ่งนาวาไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่ขยี้ตีกันอยู่กับทางด้านเทพสอนชัยเทพสอนชัยจากบ้านอนุสรณ์ไใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแน่นอนรู้ที่มาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำในน้ำเทสิงห์ดำสิงห์ดำลุ่งนาวาสิงห์ดำลุ่งนาวาบอกว่าเคยแพ้มาแต่เที่ยวนี้มาแพ้ตกรอบจะแพ้หรือไม่ในเมื่อในเมื่อล่องน้ำปากอนุเทพสอนชัยหนีนะจ้า
เอาแล้วว่าจะหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปสิงห์ดำรุ่งนาวาพยายามพยายามพายแรงจะแสงขึ้นมาพายแรงจะแสงขึ้นมามาให้มาหน่อยอัดเต็มที่อัดเต็มที่วันเที่ยวนี้บอกว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวเสสังมันก็เลยอยากจะมีแน่นอนเลยว้าวอาจารย์ยังไงพอพอสิงห์ดำรู้ว่าสิงห์ดำรุ่งนาวาลำไหนปีลำไหนปีเราตกที่นั่งลำบากเลยรู้ตัวว่าอย่าปล่อยเป็นร้องยังไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยไปนะพายแรงจะแสงขึ้นมาพายแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้จะแซงได้หรือไม่ได้สิงห์ดำสิงห์ดำจะแซงได้หรือไม่ได้ยังแรงกันขึ้นมาอยู่มาเทพสนใจยังหนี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 มานิดๆยังแรงกันขึ้นมาอยู่สิงห์ดำจะโดนฤทธิ์ตัดแพ้เทพสนใจได้หรือไม่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ระยะทางยังเหลืออีกยาวไกลพอรถพอไหลต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างยาวต่อได้เสานี้เอาละเว้
รู้ตัวว่าเป็นรองรู้ตัวว่าเป็นรองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งนี้สิงห์ดำรุ่งนาวาสิงห์ดำรุ่งนาวาจะสู้จะสู้จะสยบจะสยบเทพสอนใจสอนใจสปปแล้วฝั่งทางโน้นได้ได้ทีลูกกดแรงกดแรงกดแรงจะแสงแสงนี้ได้หรือไม่ได้
สุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายถ้าลักษณะแบบนี้มาสิงห์ดำรุ่งนาวาจากบ้านน้ำเงียบหน้าจะตกที่นั่งลำบากแล้วเพราะว่าครึ่งลำเหลือครึ่งลำเหลือเทพสอนไฟเทพสอนไฟเริ่มจะสอนเริ่มจะสอนมวยสิงห์ดำแล้วก็พายหนีพายประคองพายประคองพายหนีพายประคองแล้วก็คล้องคอสิงห์ดำรุ่งนาวาเพื่อไปส่งบ้านน้ำเงียบไหลเข้า
เส้นชัย
โอ้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งฮะที่ออกจากจุดปล่อยเป็นจัดจ้านนะฮะมาอยู่